ไลโอเนลโสด อาหารโปรดคือสปาเกตตี้ ชอบช็อกโกแลตมากจนทานแทนข้าวได้ รักของหวงในโอ้โห รายละเอียดเยอะมาก เปิดรายการแล้วสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านใหม่ของซาร่ากับ Safe House Mania และในช่วงใหม่ของเราชื่อว่าก็มาดิครับ วันนี้ค่ะซาร่าจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับนักเขียนนิยายรุ่นใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่ฮิตและเป็นที่นิยมมากๆเลยกับนักเขียนท่านนี้ เขาเขียนอะไร เขาทำอะไร น่าสนใจขนาดไหน และฮิตยังไง ไปพบกับเธอเลยค่ะ ก็มาดิครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิณ อัศว์ไชยตระกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อผิงผิงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักเขียนนิยายในแอปจอยลดาค่ะ ก็มีนะคะ เพราะว่าเวลาเราเขียนนิยายเนี่ยเราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนๆที่เขียนนิยายด้วยกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักผ่านพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเช่น Twitter ค่ะ แล้วพอเรารู้จักกันหลายๆครั้งเราก็อยากที่จะแลกเปลี่ยนไอเดียในการเขียนนิยายด้วยกัน แล้วก็จะนัดมาเจอกัน แล้วก็ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันค่ะ ก็วันนี้นะคะผิงนัดกับพี่ฟิล์มค่ะ ซึ่งก็เป็นนักเขียนในแอปจอยลดาเหมือนกัน แล้วก็รู้จักกันผ่าน Twitter ค่ะ วันนี้ก็จะพาไปนั่งคุยพูดคุยกับพี่ฟิล์ม ซึ่งก็ปกติก็จะมีการแลกเปลี่ยนนิยายด้วยกันค่ะค่ะ นี่ก็คือพี่ฟิล์มนะคะ พี่ฟิล์มก็จะเป็นนักเขียนในแอปจอยลดาที่ผิงรู้จักผ่าน Twitter ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฟิล์มนะคะณัฐธิดาจินตการาศีค่ะตอนนี้ก็เขียนนิยายอยู่ทั้งในแอปจอยลดาแล้วก็ทางลิดอะไรด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนักเขียนนิยายเราก็อาจจะไม่ได้มานั่งกัน เราก็มานั่งเขียนออกมาให้เห็นกันอย่างนี้เนาะ
อืม
เราก็อาจจะคุยกันผ่านทางโซเชียล แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นการทำงานที่แยกกันมากกว่า แต่ว่ามันก็จะมีอยู่บ้างอย่างเช่นเวลาที่ผิงกับเกิดมีพล็อตอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผิงรู้สึกว่าผิงต้องการคนปรึกษา
อืม
บางครั้งอาจจะว่าเป็นว่าตัวพล็อตเรายังไม่แน่น เรายังไม่แน่ใจกับว่าเราควรจะวาง character ตัวละครยังไงอย่างเงี้ยค่ะ หรือโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยเราทำเป็นโปรเจกต์ร่วมกัน มันก็อาจจะมีธีมหลักอยู่ ผิงก็จะมานั่งผิงก็จะคุยกับพี่ฟิล์มแบบนี้แหละว่าเออเราก็จะเริ่มจากการวางพล็อตกันเนาะว่าพล็อตตรงนี้ควรจะเป็นยังไงธีมมันควรจะไปในทางไหนเราอยากให้คนอ่านเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้อยากให้เขาหัวเราะเวลาอ่านหรือว่าเราอยากจะให้เขารู้สึกอินไปกับมันรู้สึก relate กับมันอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอยากให้ใจเป็นเรื่องที่ดูน่ารักน่ารักแต่ว่าก็มีความดราม่าซึ่งเรื่องดราม่าเนี่ยก็อยากให้มันแบบดูมียัง
อืม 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 อืม
soft ๆอยู่ไม่เอาดราม่าจัดมากแล้วก็อยากให้จบดีด้วยพี่ฟิล์ม
อืม ถ้างั้น เหมือนกับว่าถ้าจะเปิดมาด้วยแบบแนวแบบ feel good ใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับว่ากลางๆเรื่องก็จะเป็นแนวแบบ
ใช่ๆแบบนั้นเลย
ดราม่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอเราวางพล็อตกันได้เราก็จะเริ่มแต่งออกมา ซึ่งแน่นอนว่าในระหว่างที่เราแต่งเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เรารู้สึกว่ายังแบบไม่ชัวร์เกี่ยวกับเรื่องเนาะเราก็อยากที่จะให้อีกให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยอ่านช่วยเกลาให้
อืม
ตรงนี้ก็จะเกิดการปรึกษากันขึ้นมาอีกรอบค่ะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยค่ะเริ่มอย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือเหมือนกับว่าก็ต้องทำหาข้อมูลอย่างเช่นสมมติเราจะให้พระเอกเป็นหมอเนี้ยเออในส่วนนี้เราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปดูว่าหมอเขาจริงๆเขาใช้ชีวิตกันยังไงเงี้ยแล้วก็ช่วงเวลาในแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ activity ที่เขาทำแต่ละวันเนี้ยจะทำให้จะแบบมาดำเนินเรื่องของเรายังไงได้บ้างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างน้องผิงเนี่ยเขาก็เรียนในส่วนของกฎหมายมาหนูก็จะชอบไปถามเออเหมือนกับว่าไปถามเขาว่าเออถ้าแบบอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมกฎหมายแบบนี้มันจะตลกไหมมันจะแบบเป็นไปได้ไหมเพราะว่าผิงเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนกฎหมายมาค่ะ เราทำโปรเจกต์กันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีแค่ฟิล์มกับผิงเนี่ยเราก็ยังมีอีกหลายๆคนที่เหมือนกับว่ามาจอยกันเราก็ไม่ได้แค่มาแบบเหมือนมาปรึกษากันเรื่องนิยายอย่างเดียวเราก็ยังมีแบบไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนนี้เราก็รู้สึกว่าเราได้เพื่อนนะแบบในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามีความชอบอะไรเหมือนเหมือนกันแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ในเรื่องที่แบบเราแบบบางทีเราจะเอาเรื่องนิยายไปปรึกษาเพื่อนที่แบบที่เพื่อนที่ทำงานกับของเราก็เขาน่าจะไม่เข้าใจเหมือนกันเนี้ยดังนั้นการมี
อืม
community แบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบมีคนที่เข้าใจเราแล้วก็พร้อมจะ support เราเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีถ้าเราแบบทำอะไรพลาดไปบางทีเราไม่รู้ตัวแต่ว่าเพื่อนเราก็สามารถช่วยเตือนเราได้นะว่าแบบนี้มันจะทำให้คนอ่านรู้สึกไม่ดีหรือเปล่ามันค่อนข้าง trigger นะอะไรเงี้ยเราควรจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ จริงๆแล้วพอเราเป็นนักเขียนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เป็น individual เนาะคือต่างคนก็ต่างอยู่แล้วก็เราแบบเหมือนอยู่ที่บ้านแล้วเราก็เขียนขึ้นมาอย่างเงี้ยการที่จะมารวมกลุ่มกันเป็น
อืม
community เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ใช่สิ่งจำเป็นหรือว่าอาจจะไม่ได้สำคัญต่อการเขียนนิยายของเราขนาดนั้นแต่ว่าพอผิงแบบได้เริ่มลองเขียนนิยายเนี่ยแล้วเราได้มาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนจริงๆผิงรู้จักพี่ฟิล์มจากการที่ผิงอ่าน fic ของพี่ฟิล์มแล้วผิงก็ชอบมากแบบเรามันทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงทำไมเขาถึงเขียนอะไรออกมาแบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เกิดความรู้สึกว่าเออ
เออ
เราได้รู้จักตัวตนเขาผ่านนิยายที่เราอ่านเราก็เลยอยากจะเข้าไปรู้จักเขาด้วยพอเรารู้จักกันเราก็ยิ่งได้มาแบ่งปันได้มาดูวิธีการคิดของเขาในการที่จะเขียนแต่ละเรื่องหรือเราได้แบบบางครั้งสิ่งที่เราคิดออกมาอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้เขียนมันทันทีแต่เราอยากจะเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟังมากๆเลยว่าเราคิดอะไรแบบนี้ออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนให้เราแบ่งปันด้วยมันก็นอกจากทำให้เรารู้สึกไม่เหงาแล้วว่ามันก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์การเขียนของเราแล้วก็ทำให้เราแบบมั่นใจกับการเขียนแล้วก็มีความสุขกับมันได้เพราะว่าเรามีคนที่เราสามารถแชร์มันด้วยได้แบบนี้ค่ะ
อืม อืม
และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของคุณผิงนั่นเองนะคะ นักเขียนที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้เลยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะซาร่าจะพาทุกท่านไปวิดีโอคอลคุยกับนักเขียนนะคะ ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานเลย หลายๆ คนก็คงจะเคยติดตามผลงานเขาด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับเรานะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดนะคะ แล้วก็ความชอบไปถามดูซิว่าทำไมถึงชอบเขียนนิยาย และตอนนี้นะคะ ทั้งสองท่านก็รออยู่ในสายแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณ STAMPBERRY ก่อนนะคะ วิดีโอคอลไปหาเธอกันเลยจ้า เย้ มาแล้ว สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือคุณ STAMPBERRY นะคะ เริ่มต้นเป็นนักเขียนนิยายได้ยังไงอ่า
ก็คืออาจจะเพราะว่าชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็พออ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันบางเรื่องมันก็ใกล้ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าเออการเป็นนักเขียนมันยากพอสมควรอะไรเงี้ยเราคงสามารถแบบเขียนออกมาเป็นรวมเล่มได้
ค่ะ
ก็เลยแบบเหมือนเคยเขียนเล่นๆไว้ในในในหนังสือในกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จนกระทั่งได้มาอ่านนิยายเรื่องนึงเรื่องหนุ่มฮอตสาวเฮี้ยวรักเปรี้ยวอมหวานเนี่ยค่ะ คิดว่าเอ้ยน่าจะลองเขียนได้นะก็เลยลองเขียนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขียนมาแล้วปุ๊บก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ก็เขียนแนวนี้ได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราแบบเป็นคนชอบอ่านมาก่อน แล้วก็อ่านหลายๆเรื่องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยก็น่าจะมีนิยายที่น่าสนุกแบบนี้ให้เด็กๆได้อ่านด้วยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราขอเชิญคุณตังเมมาร่วมพูดคุยกับเราอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปประชุมสายกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะคุณตังเม
อ่ะมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถามคุณตังเมบ้างดีกว่าทางฝั่งของคุณตังเมเนี่ยอะไรที่ทำให้เราเริ่มเป็นนักเขียนคะ
จริงๆก็เกิดมาจากการชอบอ่านเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเคยเป็นแฟนคลับ STAMPBERRY มาก่อน
อ้า
นะ
ว้าว
วว้าว
<laughs> จริงๆเพราะว่าเพราะว่าแตมแตมโตกว่าเมย์นิดนึงแล้วก็เมย์ก็อ่านงานของ STAMPBERRY เนี่ยค่ะแล้วก็อุ้ยพออ่านของแตมแล้วแบบเฮ้ยฉันเขียนสนุกกว่านี่ฉันก็เลยเขียนเองแล้วกัน
อ้าว
อ้าวค่ะ
เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยเกิดเป็นนิยายรักกุ๊กกิ๊กหวานๆใสๆที่อ่านแล้วก็เพลิน่ๆเพลิดเพลินกันไปนะคะ
ใช
แต่ว่าหลังจากที่เริ่มเขียนนิยายปุ๊บเนี่ยเริ่มมีการเขียนออนไลน์มากขึ้นเลยอยากจะถามถึงความแตกต่างระหว่างการเขียนแบบทั่วไปกับการได้นิยายของเราไปอยู่ในออนไลน์แล้วมันมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงคะ
จริงๆมันไม่ต่างกันมากตรงที่ว่ามันก็คือเรื่องที่เราแต่งเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปลงในเน็ตอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จะกว่าตรงที่พอเราเอาไปลงแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ
ค่ะ
feedback จากนักอ่านว่าเฮ้ยตอนนี้น่ากรี๊ดชอบไม่ชอบยังไงอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้รู้ feedback แล้วก็บางทีก็สามารถเอามาแก้ไขในนิยายตัวเองได้ว่าเฮ้ยเขาชอบแบบนี้นะหรือเขาแบบไม่ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็สามารถปรับปรุงได้แบบ
อ่า
real ต้องรอแบบนิยายออกเป็นเล่มแล้วถึงรอ feedback กลับมาแล้วมันก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่
อื
เข้าใจเลยก็คือในออนไลน์มันค่อนข้างจะ safe กว่าแล้วสามารถแก้ไขได้ การเขียนนิยายจำเป็นที่จะต้องให้ผู้อ่านสนุกหรือว่าตัวเราเองต้องสนุกด้วย
เอ่อ <laughs> ในความคิดเมย์ค่ะก่อนก่อนที่เราจะแบบว่า present งานของเราออกไป เราควรจะเริ่มจากเราเขียนแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกก่อน มันก็จะเป็นธรรมดาที่แบบมันก็จะมีคนอย่างเช่น ชอบหนังผีกับไม่ชอบหนังผีถูกไหมมันก็มีคนที่อาจจะชอบงานเราและไม่ชอบงานเราก็เป็นธรรมดาค่ะ
อืม อืมก็นำเสนอในมุมมองที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับการที่ได้เขียนได้อ่านก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยแชร์ให้กับคนอ่านต่อไปนะคะแล้วคุณสแตมเบอรี่ล่ะคะ
ค่ะ ใช่
จากการเขียนนิยายเราต้องสร้าง character ตัวละคร เราต้องคิดให้เขาสวมบทบาทแบบนี้พูดแบบนี้สูงแบบนี้น้ำหนักเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเกิดจากจินตนาการหรือว่ามีใครเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราแต่งไหมคะ
จริงๆส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากจินตนาการนะคะแต่ว่ามันก็จะมาจากความของเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะคือสเปคของเราอย่างนี้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่คือ เอก
ใช่เป็นเป็นผู้ชายที่เราจะไม่มีวันได้
<laughs>
<laughs> ไม่มีวันที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฉันจะเขียนลงไปเนี่ยแหละเขาเป็นของฉันอะไร
ใช่
โอเค
อย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนแบบว่าก็จินตนาการเต็มที่ในความคิดของเราในความภาพที่เรา
ประมาณ
ใช่
เห็นในหัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือส่วนใหญ่จะแบบว่าหน้าตาดีแบบเวอร์ๆไปเลยที่แบบว่าเหมือนในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นเจ้าชายอะไรที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วหาไม่ค่อยได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยผู้ชายดีๆ
อืม ค่ะ <laughs> ซึ่งซึ่ง character ที่ได้เขียนไปก็ไปไปอยู่ในหลายๆเล่มด้วยมีมีไหมคะที่แบบตัวนี้ก็จะไปอยู่ในอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่งเป็นนิยายชุดขึ้นมา
ก็อย่างอย่างที่เมย์เคยทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะมีพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ชายน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ของแตนส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเซตเดียวกันคือเป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอคนมาอ่านตัวละครหนึ่งแล้วในเล่มนั้นมีตัวละครอื่นโผล่มาด้วยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกว่าสนใจว่าเอ้ยแล้วคนนี้เวลาอยู่ในเล่มของตัวเองเป็นเป็นบทเด่นเป็นพระเอกอย่างเงี้ยเขาจะมี
ค่ะ
character แบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากตัวละครที่จะไปอยู่ในหลายๆเรื่องแล้วนะคะนักเขียนแต่ละท่านเคยร่วมงานด้วยกันไหมคะ
แตมกับเมย์ก็เคยเขียนก็เขียนด้วยกันบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะหลายเรื่องทั้งเป็นแบบว่าอยู่ในเล่มเดียวกันก็เคยหรือว่าเป็นเซตเดียวกันคนละเล่มแต่ว่าเรื่องต่อเนื่องกันก็เคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอถามคุณ STAMPBERRY ก่อนละกันนะคะเกี่ยวกับการเป็นนักเขียนสิ่งที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จในการเป็นนักเขียนคืออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยการประสบความสำเร็จของเราอะตอนแรกเราอาจจะตั้งเป้าไว้แค่ว่าขอแค่เราได้ออกนิยายสักเล่มนึงเนี่ยความฝันนักเขียนขอแค่นี้เลยค่ะแค่มีนิยายออกมาให้คนได้อ่านได้รู้ว่าเราต้องการถ่ายทอดอะไรแค่นี้เราก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีการติดต่อไปทำซีรีส์แล้วจริงๆก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราความการประสบความสำเร็จสำหรับเราแบบมันมันสามารถไปได้อีกเรื่อยๆมันมันไม่ได้หยุดแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ว้าว
แค่ครั้งที่ทำซีรีส์ก็ดีใจมากแล้วอะค่ะ
ดีเลยดีเลยนะ คุณตังเมล่ะคะ
รู้สึกภูมิใจที่นอกจากเราเขียนเอ่อนอกจากที่จะเป็นความบันเทิงแล้วยังให้สาระกับคนอ่านแล้วเขานำไปใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วยค่ะ
ฝากอะไรกับนักเขียนรุ่นใหม่ที่อยากจะมีความใฝ่ฝันในการเป็นนักแต่งนิยายบ้าง แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในอนาคต มีเทคนิคยังไง แล้วก็มีกำลังใจอะไรเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็แตมก็เคยมีน้องๆมาถามแบบคำถามแบบนี้เยอะมากว่าหนูต้องทำยังไงต้องเรียนจบอะไรต้องเก่งด้านไหนอยากจะบอกว่าการเป็นนักเขียนมันไม่มีอะไรจำกัดเลยขอแค่คุณรักการอ่านแล้วก็เอ่อถ้าจะให้เก่งจริงๆก็คืออยากให้เก่งในด้านการใช้ภาษาก็คือไม่ต้องรีบอะค่ะอยากให้ทดลองอ่านไปก่อนอ่านหลายๆแนวหาแนวที่ตัวเองชอบแล้วก็ทดลองเอามาเขียนดูอะค่ะขอแค่ตั้งใจแล้วก็อย่าท้อค่ะแค่นั้นเอง
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะคุณ STAMPBERRY อาค่ะเชิญคุณแตงเมค่ะ
งั้นเมย์ก็ฝากประมาณว่าขอให้เออน้องๆเนี่ยต้องอ่านหนังสือเยอะๆอาจจะแบบยังไม่ต้องรอเก่งก็ได้ค่ะอาจจะเริ่มเขียนก่อนแล้วก็เขียนให้ตัวเองอ่านต้องพยายามทำหมั่นฝึกฝนทุกวันอย่าแบบเออไม่มีคนอ่านเราก็เลิกเขียนอะไรเงี้ยคือมันมันไม่สามารถที่จะแบบว่า give up แบบยอมแพ้ได้ง่ายๆถ้าใครอยากจะเป็นนักเขียนจริงมันเรื่องประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญคือต้องเขียนทุกวันอ่านทุกวันแล้วเราจะเก่งขึ้นเองค่ะ
อีกหนึ่งสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปฝากผลงานหน่อยค่ะ มีผลงานอะไรบ้างคะตอนนี้ทั้งสองท่านคุณสแตมค่ะ
ก็ตอนนี้ล่าสุดก็มีนิยายเรื่องเลิฟแลนด์หัวใจกิ๊กกักคู่รักอลเวงนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมาสั่งกับแตมโดยตรงก็คือเข้ามาที่เพจของ STAMPBERRY ได้เลยนะคะแล้วก็มีเรื่องที่เพิ่งวางแผงไปก็คือเคสสวิตตี้นะคะน่ารักกว่านี้ก็แฟนผมแล้วล่ะมีวางขายตามแผงหนังสือทั่วไปเลยนะคะฝากด้วยค่ะ
ชอบชื่อเรื่องอ่ะ
ค่ะของเมย์นะคะก็หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะคะเรื่อง J-Boy ค่ะแล้วก็ผลงานของเมย์นะคะก็เข้าไปดูได้ในเพจเมย์หนึ่งหนึ่งสองเลยค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณ STAMPBERRY แล้วก็คุณตังเมหนึ่งหนึ่งสองเมหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะนามปากกาก็ไปติดตามผลงานของพวกเขากันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ วันนี้นะคะซาร่ามีสกู๊ปดีๆที่น่าสนใจนะคะในช่วงเล่นอย่างเดียว ตามไปเล่นด้วยกันเลยค่ะ
เขียนส่วนใหญ่จะเริ่มจากการอ่านก่อนค่ะอ่านจนไม่รู้จะอ่านอะไรแล้ว ก็เลยเริ่มเขียนเอง
อืม
เราเขียนฉากฉากหนึ่งแล้วบรรยายลงไปอย่างเงี้ยคนอ่านแต่ละคนอ่ะจะรับสารได้ไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ เล่นอย่างเดียวครับ กลับมาพบกับน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการเขียนนิยายครับ พี่มีนี่เพื่อนมาอีกหนึ่งคนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่คือพี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์เป็นนักเขียนนิยาย มีนามปากกาว่า
G Red เซเว่นทีน ค่ะ
ผลงานของพี่เบียร์เรื่องดังๆ
Somewhere Over the Rainbow ค่ะ น้องคนดีมีรอยสัก
น้องๆหลายๆคนอยากเป็นนักเขียนนิยายครับ แต่ว่ายังหาตัวเองไม่เจอว่าเราจะเริ่มต้นยังไงกับการเขียนนิยายสักเรื่องหนึ่งต้องเริ่มยังไงดี
อืม นักเขียนส่วนใหญ่จะเริ่มจากการอ่านก่อนค่ะอ่านจนไม่รู้จะอ่านอะไรแล้ว ก็เลยเริ่มเขียนเองในแนวที่ตัวเองชอบนะคะ
อืม อืมต้องหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราชอบอ่านแนวไหน
เริ่มเขียนไม่ยากเท่าเขียนให้จบ การเริ่มเขียนนิยายจริงๆมันจะมีการวางพล็อตก่อน จุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้ แล้วจุดจบเป็นแบบนี้ แต่ว่าระหว่างทางอย่างเงี้ยเขียนยังไงที่จะให้มัน smooth ไปจนจบ
อย่างพี่เดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะอ่านเป็นแบบว่ามังงะการ์ตูนไปเลยแบบเนี้ยมีภาพให้เราเห็นรู้ว่าคนนี้กำลังทำอะไรกำลังเดินกำลังกินกำลังสู้กันแต่ว่านิยายเนี่ยไม่มีภาพให้เราเห็นเลยการที่เราจะเขียนให้คนอ่านเข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่สีหน้าเขาเป็นยังไงอารมณ์เขาเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ ค่ะอืม อ๋อ นิยายมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่เราเขียนฉากฉากหนึ่งแล้วบรรยายลงไปอย่างเงี้ยคนอ่านแต่ละคนอ่ะจะรับสารได้ไม่เหมือนกัน เขาก็จะสามารถจินตนาการหน้าตาพระเอกได้ต่างกัน จินตนาการฉากนี้บ้านหลังนี้อะไรเงี้ยได้ต่างกัน เวลาเขียนนะก็ต้องพยายามลงรายละเอียดให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราเขียนมากที่สุดอยู่ดี ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบประสบการณ์นะคะ เริ่มเขียนเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็จะดีขึ้นเอง ยิ่งอ่านเยอะก็จะยิ่งเขียนได้ดีขึ้น
อ๋อ อย่างที่พี่เบียร์เขียนพี่เบียร์ชอบอ่านเนี่ยเป็นแนวไหน
เป็นแนว love comedy อะค่ะ เป็นรักโรแมนติกธรรมดา
วันนี้เราก็จะมีตัวอย่างแนวของนิยายเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยไปลองหาอ่านดูก่อนแล้วหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบแนวไหนกันแน่
อืม แนวแรกก็อาจจะเป็นน่ารักใสๆวัยรุ่นใช่ใช่จริงๆแล้วมันมีหลายเรตติ้งนะคะสิบห้าบวกก็อาจจะเป็นเรื่องในรั้วมหาลัยหรือว่ารั้วโรงเรียนใช่แบบที่น้องๆแบบกำลังเรียนอยู่ก็สามารถเอาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองหรือว่าชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมาเขียนก็ได้
วัยรุ่นชอบกันรักกัน อ่าในรั้วมหาลัยรั้วโรงเรียน อืม อืมแบบว่าเราเรียนอยู่ไปเจอเพื่อนห้องข้างๆแอบชอบ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเรตที่สูงขึ้นมาหน่อยจะแนวแบบทำงานดราม่าใช่ใช่ค่ะ
นี้ หนุ่มสาวออฟฟิศ สาวๆจะชอบประมาณแนวแบบนี้
ใช่ค่ะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันเขียนง่ายที่สุดด้วยเห็นได้จากชีวิตประจำวันเราเลยอะ
อืมอืม เอาเรื่องของเรามาเล่าก็ได้เอาเรื่องของเพื่อนมาเล่าก็ได้แบบนี้แนวต่อไปแนวที่สอง
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ น่าจะเป็นแฟนตาซี
แบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์แนวแบบนี้ก็คือเนื้อเรื่องก็จะเป็น
เอาจริงๆแล้วแนวนี้จะไม่ค่อยตายตัวมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนเขียนเลยว่าชอบอะไรบ้างบางคนก็จะแบบมีมังกรมียูนิคอร์นมีอะไรเงี้ยอืมแล้วแต่เส้นเรื่องของแต่ละคนที่เขาวางพล็อตไว้
อืม อืม ส่วนตัวพี่เบียร์พี่เบียร์ถือว่าแนวนี้ยาก
ยาก <laughs> เขียนไม่ได้
ยาก เราต้องจินตนาการ
จินตนาการ
จากสิ่งที่มันไม่มีจริง
อืมใช่ค่ะ
ให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆเรื่องดังๆแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ฮังเกอร์เกมหรือไม่ก็เพอร์ซี่แจ็กสัน
อ่า เรื่องดังๆที่เอามาทำเป็นภาพยนตร์ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่
Lord of the Ring
ใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้ประเภทต่อไปประเภทที่สาม
ช่วงนี้ที่กำลังมาแรงจะเป็นนิยายจีนจริงๆแล้วนิยายจีนไม่ได้จำเป็นเหมือนแปลมาจากจีนอะไรเงี้ยอืมแต่มันจะเป็นแบบนิยายจีนที่คนไทยอะเขียนก็ได้แล้วในแนวจีนนั้นก็จะแยกย่อยออกมาว่าเป็นแนวกำลังภายในแนวรักโรแมนติกหรือว่าแนวย้อนยุคอะไรเงี้ยอืม
อืม อือฮึ อ๋ออ๋อยังมีแนวแบ่งประเภทออกไปอีกในเนื้อเรื่องของนิยายจีนเนี่ยบางเรื่องก็อาจจะสอดแทรกประวัติศาสตร์จีนจริงๆชื่อของตัวละครที่เกิดที่มีอยู่จริง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะชื่อของคนใช่ค่ะ คนเขียนนิยายจีนเนี่ยจะเก่งตรงที่เขาต้องเข้าใจ base ของตัวละครจีนอ่ายุคแต่ละยุคค่ะ
อืม วัฒนธรรมจีน
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนั้นแถมอีกสักประเภทหนึ่งมีแบบฉีกๆหน่อยมีไหม
จะเป็นแนวระบบเคยได้ยินไหม
ไม่เคยอันนี้แปลก
ก็จะเป็นแบบเหมือนตัวละครอย่างเงี้ยก็อาจจะ warp เข้าไปอยู่ในเกมที่มันมีระบบของมันอยู่แล้วตัวอย่างเช่นมาริโออย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเข้าไปเป็นมาริโอข้างในเราจะรู้อยู่แล้วว่าด่านแรกอาจจะต้องผ่านอะไรไปบ้างแต่ว่าตัวละครตัวนั้นอ่ะอาจจะฉีกแนวไปไม่ทำแบบที่ตัวมาริโอเคยทำแต่ไปทำแบบอื่นก็จะได้ผลลัพธ์แบบอื่นออกมาอันนี้ก็กำลังดัง
อืม อ๋อ เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราเข้าไปแล้วเราเปลี่ยนมัน
ใช่ เข้าไปเปลี่ยนเส้นเรื่องที่มันมีอยู่แล้ว
น้องๆผู้ชายอาจจะชอบอ่านแนวนี้นะใช่ไหมครับ
ใช่ ผู้หญิงเองเขาก็ชอบอ่านนะเข้าไปเป็นนางเอกอะไรเงี้ยอืม
อือฮึ แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งเป็นแนวคู่จิ้น เราจิ้นดาราหรือจิ้นนักร้องอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ อันนั้นอันนั้นจะออกแนว fan fiction
fan fiction คือการนำเอาศิลปินหรือดารา
ศิลปินหรือดาราจริงๆแต่ว่าแนวนี้ก็ต้องระวังหน่อยว่าไอสิ่งที่เขียนอ่ะจะต้องไม่แบบไปกระทบกับชื่อเสียงของเขาจริงๆ
อืมนี่ก็คือตัวอย่างของนิยายแต่ละประเภทนะครับซึ่งอยากให้น้องๆเนี่ยหาแนวที่ตัวเองชอบให้เจอก่อน
มีอะไรอยู่ในหัวก็พยายามเขียนออกมาให้ตัวเองอ่ะชอบมากที่สุดค่ะ
มีไฟแล้วเริ่มเลยวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะครับมาให้กำลังใจกับน้องๆรวมถึงมาแนะนำแนวของนิยายให้กับน้องๆได้ไปหาตัวเองให้เจอกันด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่ Safe House Mania นำมาเสนอให้กับทุกท่านค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นนักเขียนนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะ ให้สู้ๆทุกอย่างทุกสิ่งที่เราทำย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้ว อย่าท้อแล้วกันค่ะ ขยันเข้าไว้แล้ววันหนึ่งมันจะเป็นของคุณ รออ่านหนังสือของคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Safe House Mania ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนกับเรื่องราวดีๆ สวัสดีค่ะ